สวัสดีครับ คุณตาอย่ากระดุกกระดิกนะครับ วันนี้น้องปื้มมาเที่ยวนอกสถานที่ครับอู้น้องปื้มสัมผัสหญ้าเป็นครั้งแรกครับ เจ็บเท้าไม่รู้
ตาลูกบ่เห็นตาลูกบ่เห็นน่ะไม่เห็นมึง
อู้
ออกมันช้ามันห่อน
ออกตัวของเพิ่นตาเพิ่นเมาแต่เว้าตามันบ่อันนี้
วันนี้น้องปื้มมาเที่ยวนอกสถานที่ครับ เป็นครั้งแรก ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ทุ่งนา
ทุ่งนาเป็นครั้งแรกครับ ที่ได้สัมผัสกับพื้นหญ้าครับปื้มป้ามสนุกครับผม สนุกที่สุดเลยค่ะอู้เสียงโมโม อู้โม โม เหยียบไหมลูกเหยียบไหม
อืม
เจ็บครับ
อืม
ลุงปามก็สนุกกับการเล่นครับ ชอบครับ บรรยากาศดีครับข้างนอกเย็นครับโม ลุงปื้มครับโมครับโมโม โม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 ครับ นี่โมโมเล่นหญ้าลูกเล่นหญ้าครับหญ้าเป็นสีเขียวๆลูกว้ายจุบ
โว้
อุ้ยสัมผัส เป็นยังไงลูก อันแทงเท้าหนูใช่ไหมครับ อันแทงเท้าหนูใช่ไหมครับ
อืม
แทงเท้าหนูครับผมอุ้ยเหยียบหญ้าอุ้ยเจ็บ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 ถอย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 
แห้งอธิษฐาน มาเข้าหญ้าเด้อ
อธิษฐานเอาแรงแรงบุญมันก็สิผลักดันเราไปเอง
ถอยถอยครับ ถอยถอยครับ
แรงบุญแรงบาปมันมีได้
คุณป้ามเต้นเต้นให้ดูหน่อยครับ
แรงกรรม
อุ้ยต้องปื้มสัมผัสหญ้าสัมผัสหญ้าอุ้ยเจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูก
แรงบุญกรรมดีกรรมชั่ว
เก็บดอกนวลอยู่ดอก
สัมผัสหญ้าครับผม จึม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 ยิ้มหวานครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมครับปุ้มป้ามจะมาอัปเดตให้ดูตลอดเลยครับว่าปุ้มป้ามไปไหนบ้างครับ ปุ้มป้ามไปเที่ยวครับ สนุกครับมาแบ่งปันกันครับ ตอนนี้ก็
ไปนอนอยู่บ่
ปุ้มป้ามกำลังเล่นครับเล่นครับผมเล่น
นอนเฮือนแม่ใหญ่นอน
มันนอนมาแต่บ่เฮือนดอก
ครับผมบ๊ายบาย
นอนเล่นหาวเล่น
บ๊ายบายเนี่ย
เออเฮือน
เฮ้ยคิดดีครับคิดดีครับบ๊ายบายครับ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน บ๊ายบายครับ